สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว โคมไฟทางที่เป็นโคมไฟโซล่าเซลล์นะคะ นี่นะคะเราสั่งมาจากออนไลน์นะคะทุกคน ด้านในนะคะก็จะมีโคมไฟนะคะแล้วก็มีขา ตั้งมีน็อตนะคะหรือว่าสกรูนะคะแล้วก็มีรีโมทนะคะ มีรีโมทมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดู วิธีประกอบกันก่อนนะคะว่าในคู่มือเขามีให้หรือเปล่าเนาะ อ๋อ คู่มือมีแค่นี้นะคะทุกคน อันนี้น่าจะมาจากจีนเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวขาตั้ง เป็นตัวขาตั้งตัวนี้ก็จะเป็นตัวด้ามนะคะ แอดมินลองประกอบก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสกรูนะคะที่เขาแถมมา เขามีพุกให้อยู่นะพ่อ2อัน พ่อ แต่ว่าเราไม่ได้นี่กับปูนไง เจาะกับไม้มันใส่พุกไหมล่ะ อ๋อ นี่อันนี้ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีหยัก เป็นร่องๆเนาะ เราก็ประกบเข้าไปให้ตรงหยัก นี่นะคะทุกคนประกบเข้ามา อันนี้นะคะทุกคนเวลาประกอบเนาะ มันจะมีฟันเฟืองเนี่ยนะคะใส่ให้ลงล็อกนะคะจากนั้นก็เอาสกรูหรือน็อตที่เขาแถมมานะคะ ก็ใส่ด้านหัวน็อตนะคะขึ้น มาฝั่งแผงโซล่าเซลล์แบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะประกอบ ขา ติดตั้งของเขานะคะ ต่อไปนะคะก็จะประกอบขายึดนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีรู2ด้านนะคะก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ ใส่ตรงนี้ให้ลงล็อกนะคะจากนั้นก็จะใช้น็อตตัวนี้นะคะยึดไว้นะคะ เสียบเข้าไปให้ลงล็อกนะคะ ฝั่งโน้น แล้วก็หมุนให้แน่นนะคะทุกคน ใช้ไขควงหมุนต่อให้แน่นนะ ช่วยกันจับนะคะ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนสามารถตั้งได้นะคะสำหรับใครที่ จะซื้อมาใช้ในบ้านในอาคารหรือว่าในห้องนะคะก็สามารถตั้งแบบนี้ได้นะคะแล้วก็ถ้าเวลาจะชาร์จก็นำไปตากแดดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูค่ะ ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ on off นี่คือปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะที่ใช้คู่กับรีโมทนะคะรีโมทตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดปิดด้วยปุ่มกันก่อนค่ะ นี่นะคะทุกคนสว่างจ้าเลย จะมีทั้งหมด3โหมดนะคะทุกคนสว่างน้อยสว่างมากแล้วก็สว่างมากมากนะคะ อันนี้ปิดไปแล้วเนาะ เอาเปิดอีกทีนึงนี่ค่ะทุกคนความสว่างสว่างเยอะอยู่นะคะทุกคน เอาปิดอีกโหมดนึง กดอีกทีนึงอันนี้เป็นไฟหรี่นะคะทุกคน ไฟหรี่นี้นะคะเวลาที่มี คนเดินผ่านนะคะเซ็นเซอร์จะตรวจจับไฟก็จะสว่างขึ้นมานะคะ อีกปุ่มหนึ่งก็คือปิดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองรีโมทกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรีโมทนะคะเดี๋ยวเราจะลอง กด ทุกคนคะอันนี้ก็จะเป็นรีโมทที่เขาแถมมาให้นะคะสามารถเปิดปิดด้วยรีโมทได้นะคะรีโมทจะมีพลาสติกกั้นตรงฐานมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวดึงพลาสติกออกก่อนนะคะทุกคน ดึงพลาสติกออกก่อน อันนี้เป็นรีโมทที่ใช้ควบคุมนะคะทุกคน มีปุ่มเปิดปิด on off นะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกด ปุ่ม on นี่นะคะ กดปุ่ม on ก็คือเปิดเนาะแล้วก็จะมีทั้งหมด3โหมดนะคะโหมด1นะคะแล้วก็โหมด2นี่โหมด2ก็จะเป็นไฟหรี่นะคะแต่ถ้ามีอะไรเดินผ่านก็จะสว่างจ้าขึ้นมาอยู่ประมาณ10วินะคะ แล้วจากนั้นก็จะหรี่ลงเหมือนเดิมต่อไปโหมดที่3โหมดที่3นี่ก็จะสว่างน้อยลงมาอีกนะคะ ลองโหมด1โหมด1กับโหมด3นี่ก็สว่างพอๆกันนะคะทุกคน โอ เคโหมด2ลองเล่นได้นะคะโหมด3นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะนำไปติดตั้งข้างนอกกันนะคะทุกคน นี่นะจ๊ะเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันตอนกลางคืนนะคะ ว่าไฟจะสว่างไหมนะคะ นี่นะคะทุกคน 3โหมด3ให้มันสว่างตลอด นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้อะพ่อลงมันจับตัวอยู่ เดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดอะ
อ๋อทำไมมันดับล่ะ
นี่ไง มันจับเซ็นเซอร์
อืม
นี่ค่ะทุกคน
ต้องไปตั้งยังไงเนี่ย
เนี่ย เวลา นี่คือความสว่างนะคะทุกคน อันนี้ท้องฟ้ายังไม่มืดเท่าไหร่นะคะ ก็สว่างอยู่ค่ะ สว่างระดับหนึ่ง สว่างระดับหนึ่งอยู่ค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็ติดเสร็จแล้วนะคะ ไฟจะเป็นแบบ ไฟหรี่นะคะ เวลาปกติ แต่ว่าเวลามีคนเดินผ่านหรือมีน้องหมาวิ่งผ่านเซ็นเซอร์นะคะ ไฟก็จะเป็นสว่างมากแบบนี้นะคะ จะสว่างอยู่ประมาณ 25 วินาทีนะคะ ก็จะเป็นไฟหรี่เหมือนเดิมนะคะ ไฟหรี่แบบนี้นะคะ หรี่แบบว่าหรี่มาก <laughs> หรี่จริงจัง <laughs> โอเคค่ะสำหรับใครที่อยากลองซื้อมาใช้นะคะ ก็ลองได้นะคะ